กำลังร้องเลยครับ โอ้ร้องสนั่นเลย โอ้จับก่อนจับก่อน โอ้ เรียนมาเจอครับ เก็บก่อนครับเก็บก่อน กี่ตัวครับมาดู สรุป ได้กี่ตัวโอ้ ตัวเมียใหญ่มากเลยครับ ปาดใหญ่เลย สี่ นี่นี่อึ่งยาง อึ่งเผาห้าตัว เจ๋วเลยครับ โอ้ร้องเต็มเลยนี่ สนั่นหวั่นไหวเลย เจ็ดโตครับ หกโตครับ หก หกโตครับผม โอ้ร้องเต็มเลยครับ ปอดนี่ ปอด หกหลายพี่น้อง ดู โอ้ หกร้อยครับ เบิ้งให้เบิ้งก่อนครับ ในห้องหลาย ขึ้นครับ ขึ้น ลองบักหลายเลยครับ เบิ้ง ขึ้น ว่าได้กี่ตัวครับ นี่ที่จับเมื่อกี้ครับ ยังมียังมีอีกครับทีนี้ได้กี่ตัวครับ สรุปผลงานครับ ครับ นี่ตัวผู้ตัวเมียครับ อืม จับมวนครับ ตัวใหญ่แล้วครับ ได้กี่ตัวครับ ได้คู่ครับสองคู่ สองคู่ หนึ่งสอง เป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ด โอ้จะไปใส่ ไปใส่ เออ ไปใส่ สองสี่หก แปด เก้า สิบครับได้สิบตัวครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ กำลังหาคู่กันครับ กำลังลองหาคู่ครับ โอเคครับ ลองหาคู่ เป็นไงบ้างครับ ฝูงอึ่งครับ มีแต่หญ้าครับ เยอะมากครับ มีแต่หญ้าครับเอาไม่ได้ เยอะจริงครับ โอ้โหเยอะมาก แก้วหูจะแตกครับโล เสียงอึ่ง แก้วหูจะแตก โอ้ คุณอยู่ข้างในคุณ โอ้ โอ้โหมันตัว นี่ครับผลงานผลงานครับ รายการครับ ไปจับที่ผ่านมาครับ มีแต่ไข่ครับ โอ้ ครั้งแรกครับนี่จับอึ่ง รายการครับ